สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนรู้คำศัพท์หน้าหนาวนะคะ ในภาษากรีกเขาพูดว่ายังไงกันบ้างนะคะ ภาษากรีกคำว่าหน้าหนาว ใช้คำว่า ο χειμώνας นะคะ ο χειμώνας เป็นเพศชายเนาะ โอเคนั้นเดี๋ยวไปดูคำถัดไปกันเลยค่ะ คราวนี้มันก็จะมีคำคำคุณศัพท์คำที่ขยาย คำนามนะเอาเอาเอาคำนี้ไปใช้ได้ χειμωνιάτικο เอาไว้ใช้กับคำนามที่เป็นเพศกลางนะคะ χειμωνιάτικη เอาไว้ใช้กับคำนามที่เป็นเพศหญิง χειμωνιάτικος เอาไว้ใช้กับคำนามที่เป็นเพศชายนะคะแต่ว่าจริงๆเดี๋ยวมันก็จะผันตามคำนามแล้วก็ตามหน้าที่ของคำไปเรื่อยๆนะคะแต่อยากให้รู้ไว้ว่าถ้าเป็นรูปประมาณนี้เขาก็คือหมายถึงคำขยายคำนามนะ โอเคค่ะ ต่อไป คำว่าหิมะตัวχιόνιแล้วก็ ถ้าเป็นรูปพหูพจน์ก็ตาχιόνια หิมะตก จริงๆคำนามก็คำกริยาก็จะบอกว่าχιονίζειนะคะหรือจะใช้คำนามที่บอกว่าχιονοπτώσηก็ได้ นะคะ เกล็ดหิมะχιονονιφάδα χιονονιφάδαเกล็ดหิมะนะคะก็มนุษย์หิมะ χιονάνθρωπος χιονάνθρωπος นะคะตัวฮีเนี่ยจะอ่านออกเสียงแบบคอควายที่ติดอยู่ในลำคอนะแต่ว่าพอมาตามด้วยเสียง e เนี่ยมันก็จะเป็นฮีχιόνιนะ มันจะออกเสียงซอฟต์มันจะออกเสียงเบาๆหน่อยนะคะ โอเค จากนั้นเนี่ยก็จะบอกว่ามันหนาวมันเย็นตก κρύοนะคะคือ cold หรือว่า cool ในภาษาอังกฤษก็ได้นะตก κρύο อ่ามันจะบอกว่ามันหนาว it is cold แล้วก็จะบอกว่า κάνει κρύο หรือว่า έχει κρύο นะคะ ใช้คำกริยา κάνει หรือว่า έχει มาช่วยนะคะ κάνει κρύο έχει κρύο อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของคำคุณศัพท์เนาะ κρύος κρύο κρύα นะคะเอาไว้ใช้กับคำนามอื่นๆนะคะถ้าจะถามว่าเธอหนาวไหม κρυώνεις อ่า εσύ κρυώνεις เธอหนาวไหม อ่าฉันหนาว κρυώνω κρυώνω κρυώνομαι ก็ได้นะคะอ่าบอกว่าฉันหนาว คราวนี้จะบอกว่าฉันเป็นหวัดพอหนาวแล้วมันชอบเป็นหวัดแล้วก็คำศัพท์มันก็คล้ายๆกันก็เลยเอามาให้ดูนะคะก็จะบอกว่าอ่า έχω κρυώσει หรือจะบอกว่า εγώ είμαι κρυωμένη สำหรับผู้หญิงก็ได้นะคะสำหรับผู้ชายก็จะบอกว่าจะลง μένος นะคะฉันเป็นหวัด เนาะ โอเค ความหนาวเย็นแบบอื่นเราก็จะบอกว่าη ψύχρα ก็ได้ κάνει ψύχρα κάνει หนาวอ่ะตัวอันนี้ตัว ซือนะคะตัวซือออกเสียงพอพายกับซอโซ่รวมกันซือ η ψύχρα κάνει ψύχρα ο κατάψυξη แปลว่าตู้แช่แข็งเนาะตู้แช่แข็งแล้วก็ตัวψυγείο แปลว่าตู้เย็นอ่ะคำศัพท์ก็คล้ายๆกันนะมันก็เลยลองสังเกตแล้วถ้าจะบอกว่าสิ่งของเนี่ยอยู่ในตู้เย็นหรือว่าเอาของไปวางไว้ในตู้เย็นก็บอกว่า στο ψυγείο ก็ได้นะคะ στο ψυγείο หรือ στο κατάψυκτη κατάψυκτη นะคะจริงตู้แช่แข็งคำศัพท์เนี่ยที่เป็นเพศชายที่ว่ามันเติม s ใช่ไหมแต่เพราะว่าพอมาเป็นกรรมหรือว่าบอกสถานที่อะไรเข้าไปเนี่ยส่วนมากเขาก็จะตัด s ต่อออกนะก็เหลือเป็น κατάψυκτη στο κατάψυκτη นะจะบอกว่ามันหนาวเหมือนอยู่ในตู้แช่แข็งก็ได้ είναι κρύο σαν στο κατάψυκτη นะคะเอ่อเย็นคราวนี้เย็นขึ้นไปอีกเย็นแบบแข็งเลยนะคะใช้คำว่า ο παγετός นะคะหรือ η παγωνιά ก็ได้คือเย็นแบบแช่แข็งเย็นแบบแข็งเลยอะนะ παγώνει มันเย็นแล้วหรือจะบอกว่าฉันแข็งไปแล้วคือ παγώνω ฉันนะอย่าลืมว่าคำกริยามันก็ผันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะน้ำแข็ง ο πάγος นะคล้ายๆกันแล้วก็το παγωτό ไอติมก็นะมันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับความเย็นแล้วก็ความแข็งเหมือนกันอ่ามันก็จะมีรูปคำคุณศัพท์ของเขาอีกเหมือนกัน παγωμένο παγωμένη παγωμένος นะคะอย่าลืมว่าคำคุณศัพท์ก็คือการเอาคำพวกนี้ไปขยายคำนามเนาะมันก็คล้ายๆกันนะคะคำศัพท์อื่นที่เกี่ยวกับช่วงนี้ก็คือτο χαλάσι แปลว่าลูกเห็บตัวคืออีกแล้วเห็นไหมต้องอย่าลืมนะอย่าลืมออกเสียงคือแล้วก็ βροχή ฝนตก βροχές ฝนตก βροχή มันแปลว่าตกนิดหน่อยมันก็คือรูปเอกพจน์กับพหูพจน์แต่สำหรับบ้านเรามันก็คือฝนตกเหมือนกันนะนะอ่ารูปกริยาของเขาก็คือ βρέχει ฝนตกนะคะไอ้คำนึงก็จะได้ยินบ่อยก็คืออี υγρασία υγρασία แปลว่าความชื้นนะคนเขาก็จะชอบพูดกันโอ้ตายแล้วอากาศชื้นมากเลยอะไรเงี้ยนะ έχει υγρασία έχει υγρασία นะคะอากาศชื้นต่อไป άνεμος แปลว่าลมมีคำนึงก็คือ αέρας ที่แปลว่าลมเหมือนกันแต่พอบอกว่ามีลม έχει αέρα ตัด s ออกแล้วเห็นไหม έχει αέρα หรือจะบอกว่า φυσάει ก็ได้นะคะลมพัด φυσάει ลมพัดนะลมพัดเอ่อกำลังลมเท่าไหร่ที่นี่เขาจะใช้คำว่า beaufort เอ่อเป็นกำลังลม πόσο μποφόρ นะแล้วในภาษาคนกรีกเนี่ยเขาจะชอบดูชอบสนใจเรื่องลมกันมากเลยเขาก็จะบอกว่าอันนี้มันลมลมเหนือลมเหนือก็จะหนาวลมใต้นะคะลมใต้ก็จะร้อนก็จะพัดเอ่อฝุ่นจากอียิปต์มาลมตะวันตกลมตะวันออกเขาก็มีคำของเขานะคะ เอ่อ ลองถามว่าอากาศเป็นยังไงคำว่าอากาศเนี่ย ο καιρός คำว่าอากาศนะลองถามถามว่าอากาศเป็นยังไงอ่าถามง่ายๆก็ πώς είναι ο καιρός อากาศเป็นยังไงบ้างนะอ่า τι καιρό κάνει อากาศเป็นยังไงบ้างนะคะเหมือนกันแต่ว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่า ตัวเลือกในการพูดนะคะจะ θερμοκρασία นะคะอุณหภูมิ อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะอ่าก็ จะถามง่ายๆว่า πόση είναι η θερμοκρασία ใช้คำว่า πόσο πόση หรือ πόσα มาถามนะคะอ่า หรือจะถาม ทางการหน่อย πόσο θα φτάσει η θερμοκρασία πόσο θα φτάσει η θερμοκρασία นะคะ อุณหภูมิจะถึงเท่าไหร่วันนี้นะคะจะบอกว่าเป็นองศา βαθμός βαθμοί นะคะตัว ซื่อเนี่ยคือ พยายามออกเสียงซื่อด้วยนะคะ βαθμός βαθμοί นะคะมันจะเหมือนทอทหารเหมือนจะเหมือนเสียงทอทงแต่ว่าเอาลิ้นออกมาที่ระหว่างฟันด้วยนิดนึง βαθμός βαθμοί นะคะ องศานะจะบอกว่าติดลบก็เอ่อ μείον μείον ένα μείον δέκα μείον είκοσι ก็ว่าไปนะคะเทอร์โมเมเตอร์คล้ายๆกันนะออกเสียงคล้ายๆกันแต่ว่าในภาษากรีกลงท้ายด้วย τρο θερμόμετρο นะคะ เอ่อต่อไปก็คำศัพท์คล้ายๆคำศัพท์อื่นๆในช่วงเนี้ยในช่วงหน้าหนาว η καταιγίδα แปลว่าพายุนะคะ η βροντή ฟ้าลั่นนะอย่าลืมว่าเห็น τόνος ตรงไหนเนี่ยเขาจะออกเสียงตรงนั้น ออกเสียงเน้นตรงนั้นนะคะ η αστραπή ฟ้าแลบนะคะ ο κεραυνός ฟ้าผ่าเนาะ κεραυνός ฟ้าผ่า อืมเกิดขึ้นบ่อยช่วงนี้แล้วก็เราดูเสื้อผ้าหน้าหนาวเนาะอ่า อ่า χειμωνιάτικα ρούχα เมื่อกี้ที่บอกว่าตัว χειμώνας เนี่ยพอมาใช้เป็นคำขยายเนาะมันก็ใช้เป็น χειμωνιάτικα ρούχα เพราะว่า ρούχα ρούχα มันเป็นคำพหูพจน์ เนาะ เราจะบอกว่า เสื้อผ้าอุ่นๆ ζεστά χοντρά αδιάβροχα ρούχα นะคะเสื้อผ้าอุ่นๆเสื้อผ้าหนาๆเสื้อผ้ากันน้ำ นะคะ ตัวอย่างเช่น γάντια ถุงมือ อันนี้เป็นรูปพหูพจน์ μπότες มันก็ใช้รูปพหูพจน์เหมือนกันนะคะ σκούφος นะคะ อันนี้เป็นหมวกสำหรับหน้าหนาวในลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าหมวกโดยทั่วไปก็จะใช้คำว่า καπέλο ใช่ไหม καπέλο แต่ว่าอันนี้เป็นหมวกแบบสำหรับหน้าหนาว หมวกไหมพรม หมวกไอ้ลักษณะกลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ το κασκόλ นะผ้าพันคอ อันนี้ทุกคนต้องมี แล้วก็ κάλτσες นะคะ ถุงมือ ถุงเท้า ขออภัย ถุงเท้า χοντρές κάλτσες นะคะ ใส่ถุงเท้าหนาๆ จะได้อุ่นเท้าเนาะ อืม ต่อไปก็เสื้อผ้าหน้าหนาวที่คำศัพท์รูปร่างหน้าตาคล้ายกันแต่ว่าใช้คำศัพท์ต่างกันนะคะ pullover เอ่อก็ภาษาอังกฤษก็ pullover ก็คือเสื้อหน้าหนาวทั่วไปนะคะ แต่พอมาเป็นพวกเนี่ยเสื้อที่วัยรุ่นชอบใส่กันแบบที่มีอ่าที่หมวกกันนะที่เขาเรียกปิดหมวกได้นะ ก็จะเรียกว่า φουτέρ เป็นเสื้อ φουτέρ นะคะ ภาษากรีกนะคะ แล้วก็ μπουφάν μπουφάν เป็นเสื้อหน้าหนาวแบบเสื้อหน้าหนาวแบบทั่วไปส่วนมากก็จะแบบเป็นพลาสติกหรือโดยทั่วไปก็จะเรียกว่า μπουφάν นี่แหละ แต่ว่าพอเอ่อเป็น παλτό เนี่ย παλτό จะเป็นเสื้อหน้าหนาวที่เอ่อค่อนข้างจะเป็นผ้าแล้วก็เอ่อทางการหน่อยนะคะตัว παλτό เอ่อต่อไปก็ฮีเตอร์ประเภทต่างๆนะคะฮีเตอร์ประเภทต่างๆก็ θέρμανση ฮีเตอร์นี่ก็คือ θέρμανση calorifer เอ่อก็คือพวกเอ่อตัวฮีเตอร์ที่เป็นสีขาวๆที่ติดอยู่ตามฝาบ้านที่มีระบบของเขานะคะเขาเรียกว่า calorifer หรือจะเรียกจะเรียกว่า σώμα หรือ σώματα ก็ได้อ่าอีกตัวหนึ่งที่คล้ายกันนะคะก็คือ σόμπα σόμπα อันนี้อันนี้เป็นแบบเก่าๆหน่อยนะคะ ก็คือแบบจะแบบคล้ายๆเตาเตาเตาให้ความร้อนในบ้านนะคะ แต่ไม่ได้หมายถึงเอ่อเอ่อไม่ได้หมายถึงอันนี้นะจากกี้เตาเนาะเขาเรียกว่าอะไรอะเตาผิงไฟในบ้านอ๋อจากีนะ โอเค มันก็คล้ายๆกัน อีกอย่างหนึ่งก็เป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ให้ความร้อนประเภทต่างๆ ก็จะมี αερόθερμο ก็มีนะคะ ส่วนเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ θερμοσίφωνας θερμοσίφωνας เครื่องทำน้ำอุ่นในประเทศกรีซเนี่ยส่วนมากก็จะต้องเปิดทิ้งเอาไว้ก่อนเนาะไม่ใช่เหมือนบ้านเราที่แบบเปิดแล้วก็ร้อนได้เลยนะเปิดทิ้งไว้ก่อนแล้วก็ส่วนมากคำแนะนำก็คือให้ปิดนะบางบางระบบเขาให้ปิดก่อนไม่งั้นมันจะเกิดอันตรายได้นะคะต้องดูอืมนอกนั้นเนี่ยก็ผ้าห่มเนาะ κουβέρτα κουβέρτα อย่าลืมออกเสียงตัว R ตัวเวลาที่มันอยู่ระหว่างคำด้วยนะ κουβέρτα ผ้าห่มผ้าห่มผ้านวมแบบหนาๆหน่อย παύλωμα παύλωμα นะคะอืม เออจะบอกเขาว่าดูแลตัวเองด้วยนะอืม เธอดูแลตัวเองด้วยนะ Να προσέχεις τον εαυτό σου να προσέχεις τον εαυτό σου take care of yourself แต่ก็ να προσέχεις ก็ได้นะคะเออ ก็คนกรีกก็พูดไหมก็ไม่ค่อยพูดเนาะ <laughs> คำนี้ อ่า อ่าขอให้มีความสุขกับช่วงหน้าหนาวนะคะ καλό καλό χειμώνα καλό χειμώνα นะคะ คำว่า χειμώνας อ่าเวลาอวยพรเราตัดออกแล้วเหลือ χειμώνα καλό χειμώνα โอเคค่ะโอเคเดี๋ยวลองดูนะคะวันนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ติดตามค่ะ ก็ like จัง